ทีมเดียวนะคะคือโรงเรียนอนุบาลวานรนิวาสเท่านั้น
ขอเชิญน้องๆขึ้นบนเวทีรับรางวัลจาก
นะคะ ทุกทุกปี นะคะแล้วก็เตรียมความพร้อมเนิ่นๆแต่เนื่องจากว่าหลายๆโรงเรียนตั้งใจ
อ๋อเขาจะ โอ้เขาจะไปเองนะบ่อ๋อ
ไปเองได้นะ
ไปเองได้แน่นอนบัดนี้เนาะอ๋อ
มอนอยู่ครับมอนอยู่
มอนเลย
อันนี้เบรกนี่ได้ อันนี้เหยียบได้
แกะกล่องเลย
อืมหมุน
อืม
เอาหันไปมาเดี๋ยวจะเอาป้ายเข้าไป
ถ้าเบรกเบรกกาเบรกนะครับเนี่ยการ
เอามาเดี๋ยวถ่ายให้
นี่ เวลาจอดนี่เวลาจอดลม
ได้ใจบ่เป็นหยังเออดีใจ
ไม่เอา เข้าไปเลย
เอาเลยจ้า
ไปทีละแผง เออ ค่ะ
ได้ก็ยินให้
ดีใจเองนะดีใจเองนะ
ขาบวม
อืม
ย้อนข้างเดียวกับบวมเดี๋ยวไปเนาะอันนี้ก็จะมาวัดความดันมาอย่างนี้ดี
เนาะซองเยี่ยมซองอ่ะเดี๋ยวเราจะวางซอง ได้เป็นถุงอ่าไปได้แล้ว
นั่งลงนั่งลงแล้ว
ให้ตัวแทน
โอเค
อ่า อ่าเก้าเก้า สิบเนี่ยเดินเดินถอยกลับมาพอพอพอ ไม่เรียนไม่เฉยเฉยได้ไม่เรียนเพื่อจะได้กลับไปเรียนหนังสืออ่าโรงเรียนชุมชนสามัคคีเราถ่ายรูปก่อนไปแล้วไปไหนแล้วถ่ายรูปก่อนเอามามามาแจกเลยนะ มามามาเออ เออเจ้าต้องถ่ายเจ้าต้องให้คนอื่นถ่ายไม่ใช่เจ้า
ได้ละ
ยืนขึ้นสิบคนเออเอาช่วยกันมอบอ่ะ เออเอาถ่ายรูปไว้ เอาถ่ายรูปให้ยงแล้วในเรื่องนี้ใครเอาโทรศัพท์ยงแล้วไปเพราะว่าเขาจะต้องส่งเจ้าของโรงสี เออ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ้าวพอ นักเรียนกราบพระแล้วก็ไปเรียนหนังสือเหมือนเดิม นะเดี๋ยวถ้าหลวงตา เอาไปไปเข้าโรงนะไปเข้าโรงเรียนอาหารกลางวัน เออไม่ใช่ได้ทุกคนนะแต่ค่าโรงเรียนอ่ะไม่ได้ยกไป เออเอาเอาเป็นลงไป เออ โอ้ยผมมีที่ เออ เออเอาเออเอา เออเอาเอาเออไปบ้านนี้ผมออกได้ อ่าเออเอา ชื่นใจ คนพึ่งให้ เอาเลยนะยังไม่รีบยังข้าวไหนอ่ะ เออเออเอาไปนั่งก่อนก็ได้อ่ะ เออ เอาอย่าเย็นเทียนเด้อพอใจเด้อ บาปเด้อบาปเด้อให้เพื่อนถุงเด้อ ใหญ่ได้เกินสองถุงนี่มันจะทุกข์ยากเด้อ ใหญ่เวียนเทียนได้สองถุงนี่ มันทุกข์ยากเด้อ ลูกหลานเอ้ย เออเอาเพื่อนถุงพอแล้ว หลวงตาเราจะหน้าได้เด้อที่ไปเรียนน่ะ เออ อย่าเวียนเทียนนะ ผู้ไทยเอ้ยผู้ไทยเอ้ย พ่อพ่อ เออเอาพ่อเออ ผู้ไทยเอ้ย เออผู้ไทยเอ้ย อย่าเวียนเทียนเด้อผู้เอาเทียนมาจอดส่องเลยเด้อ เออคนละถุงก็พอแล้วสงสารหลวงตาเด้อ เออเอา หลวงตา หลวงตาหลวงตา ดูสิ ผู้ใดได้แล้วออกเด้อผู้ใดได้แล้วออก อ่า อ่าเอาละพอพอ ไม่คุยเรื่องพอพอ เออเอา อย่าเวียนเทียนเด้ออย่าเวียนเทียนเด้อเพื่อการเพื่อแพ้กันนะพี่น้อง เพื่อแพ้กัน เมตตาว่าเลยเห็นเป็นที่เป็นตัวอย่าง เออ เออเอา
เมื่อจะบอกเข้า
เออเอาเออโอ้ยนี่ได้กำลังได้กำลังอ่าอะไรนะเรียกอะไรนะสมาคมกู้ภัยเนาะ อ่า สมาคมกู้ภัย เออเอาไกลนะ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 ใจเย็นๆไกลนะ
กู้ภัยคำหอม
กู้ภัยคำหอม
รัตนกตัญญู
อารัตนกตัญญู
สมาคมร่วมใจ
สมาคมร่วมใจสาธุช
กู้ภัยพิทักษ์
น อาอย่าเวียนเทียนเด้อห้ามเวียนเทียนนะ เออให้เป็นพออยู่พอกิน เออ เอออย่าเวียนเทียนใช้พออยู่พอกิน ได้แล้วออกไปได้แล้วออกไป เออได้แล้วออกไปใครได้ถุงหนึ่งให้ร่ำรวยร่ำรวยใครได้สองถุงยากจนยากจน เออ เออใครได้ข้าว ไปลองถึงหน้าตัวหน้าตัวใจไปถึงตัวร่ำรวยร่ำรวยเงินเงินไทย เออเอา เออ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อ่าใจเย็น อ่าไปไปไปเอาน้ำด้วยน้ำด้วยน้ำด้วยเออเออลูกหลาน ไปไปมาเลยเพื่อนไปไป อ่า ไป อ่าไปเลย น้ำด้วยน้ำด้วยไปที่น้ำไปน้ำทางนี้ก็ทางนี้อ่า อ่าน้ำไปรถคนเองอ่า อย่าเวียนเทียนเด้ออย่าเวียนเทียนลูกหลาน เออ เออ เออ
มันมันอ่านกันได้แม่จ๋ายับ ไปได้แล้วยับถอยออกไปอีกเด้อ
อ่า อย่าเวียนเทียนอย่าเวียนเทียน นะ เอออย่าเวียนเทียน
เอาอยู่ฟังคุณเลยใจน้ำไปออกคุณเลย
จ่ายน้ำออกนู่นเลยจ่ายน้ำออกไปนู่นเลย
ออกคุณไปเลย
ฮะ ฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะจะด้วยจะให้ เอาน้ำมาน้ำด้วย เดี๋ยวจะบาทเลย เออ ยาวเกินเด้อ เอออ้าวทีนี้ก็กู้ภัยเข้ามา
กู้ภัยกู้ภัย หลวงตาประกาศกู้ภัย
มาเอาเข้าแม่มาเอาเข้าแม่ อืมมาเลย
กู้ภัยรับแล้วมาถ่ายรูปเนาะ
เอาก็ยังบอกแม่จะไปเอา
ถ่ายรูปเอากู้ภัยรับแล้วนั่งนี่นะนั่งเลยลูกนั่งเลย
อ่ากู้ภัยรับ อ่า กู้ภัยอ่า อ้าวทางนี้ใครยังไม่ได้ยกมือขึ้น เอาเวลาคือพระมาพาเร็วไปเรียกมาเลย วัดพานวัดพานมารับเร็วผู้วัดพานห้าคน มาเร็ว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 เนี่ยมาเลยลุกมาเลยมาเอาเข้าหลังตา มาเร็ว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  มาอันนี้ยังไม่ได้มา เอาไปรับคนพูดนะไปไปพูด เออ น้ำอยู่โน่นนะอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่าบ้านคุณต้องมา